รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเราพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Modern nine Cooking by Yingsak รายการทำอาหารสุดโมเดิร์นคู่กับ Modern ไนน์ ที วี ออกอากาศที่นี่ครับคุณผู้ชมครับช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ทุกวันจันทร์วันอังคารแล้วก็วันพุธเวลา สิบหกนาฬิกาตรงคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันพุธเป็นวันที่อาจารย์ Yingsak ต้องทำหน้าที่อยู่กับคุณผู้ชมตลอดครึ่งชั่วโมงถัดจากนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการพูดคุยกันก่อนคุณผู้ชมก็คงจะรู้ว่าเดี๋ยวนี้กระแสรักสุขภาพมากยิ่งคนทำมาหากินแทบจะไม่มีวันหยุดเขาก็ป่วยไม่ได้เจ็บไม่ได้ประกันให้กี่บาทให้ไปนอนโรงพยาบาลแล้วก็จ่ายค่าโน้นก็ได้โอ้ยไม่ได้ปรารถนาอยากจะเข้าไปนอนโรงพยาบาลมีใครอยากจะป่วยจริงไหมคุณผู้ชมแต่ทุกคนก็รักษาสุขภาพไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมเป็นการเอ็กซ์ไซส์การเลือกรับประทานอาหารที่ดีมีคุณภาพและทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงเป็นสิ่งที่ทุกคนแสวงหาทุกคนสนใจเรื่องรักสุขภาพกันมากเหลือเกินในยุคนี้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่เป็นแฟนรายการของเราก็เช่นเดียวกันถึงแม้เราจะเป็นคนที่ชอบกินโน่นกินนี่ตลอดเวลาแต่เราก็กินแบบบรรยะบรรยังนะคุณผู้ชมเราจะเริ่มต้นรายการวันนี้ด้วยการกินอาหารสมองเอาความรู้ใส่ตัวก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าครัวกับเมนูที่อาจารย์ Yingsak นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ
ปุ้ยก็เรียกรถพยาบาลมาพาพ่อส่งโรงพยาบาลค่ะปรากฏว่าช่วงนั้นพ่อก็ต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน แต่มันเป็น เจ็ดถึงสิบ วันที่เปลี่ยนแปลงชีวิตปุ้ยแบบชนิดที่ว่าฟ้าถล่มเลยเพราะตอน